ป่วยอยู่ ก็เลยต้องบำรุงสุขภาพ บ่ค่อยสำบาย กินน้ำเปล่า กินน้ำหลายๆ ถ้าป่วยต้องกินน้ำเยอะๆ มันถึงจะได้หายป่วยเร็วๆ <laughs> หันตัดภาพไปที่ เดี๋ยวจะ <laughs> ยาไม่ต้อง เขาเน้นกินน้ำเยอะ
ๆ เหรอ
มันถึงสิเซาป่วย <laughs> น้ำไม่ค่อยชอบดื่ม แต่ก็ต้องจำใจดื่มอะนะ เพื่อว่าเจ๊สิได้เซาป่วยเร็วๆ ขออนุญาตกินน้ำหลายๆ ก่อนเด้อ แป๊บแป๊บ เอ๊ะ บ่ชัด น้ำคือทรงรสชาติแปลกๆ ซิมอีกจักบาทก่อนเด้อ เออ น้ำยี่ห้อนี้แซ่บเด้ <laughs>